สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ คลิปนี้ทางโบราณจารย์จะมาพูดถึงดวงดาวที่มีความสำคัญในเรื่องด้านการเงิน ของชาวลัคนา 12 ราศีเพื่อเป็นแนวทางพิจารณานำไปปรับใช้ว่าสิ่งใดอันใดเหมาะสมและน่าจะเกิดประโยชน์แก่ท่านได้บ้าง ซึ่งจะกล่าวถึงตำแหน่งของดวงดาวที่มีผลโดยตรงต่อเจ้าชะตา คือเรือนกุดุมภะหมายถึงเรือนการเงิน สถานะด้านการเงิน เรือนปุตตะหมายถึงเรือนที่เกิดขึ้นใหม่ ได้ใหม่ สิ่งมาใหม่ และเรือนลาภะหมายถึงรายได้ผลประโยชน์ โชคลาภเงินเพิ่มเงินพิเศษ ซึ่งภพเรือนเหล่านี้จะมีอิทธิพลในด้านการเงินของเจ้าชะตาในช่วงค่อนปีหลัง คือตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2566 เท่านั้น มาดูกันครับว่าจะมีดาวอะไรบ้างส่งผลอย่างไร และจะปรับแก้แบบไหนให้เหมาะสมกับดวงชะตาราศีของท่าน แต่ขอเกริ่นไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้เป็นการพูดถึงภาพรวมเป็นส่วนใหญ่ไม่ได้ดูแบบจำเพาะเจาะจงต่อท่านใดท่านหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร คือดาวเสาร์เลข 7 ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนเกษตรเดิมในราศีกุม และก็มีดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนราศีกุมภพกดุมภะอีกเรือนหนึ่งด้วย หมายถึง สถานภาพด้านการเงินทรัพย์สินหลักทรัพย์และมีดาวศุกร์เลข 6 ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนราศีพฤษภภพปุตตะหมายถึงสิ่งที่ได้มาใหม่เกิดใหม่และดาวศุกร์เลข 6 ยังเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีตุลภพกัมมะหมายถึงอาชีพการงานการทำมาหาได้อีกเรือนหนึ่งรวมกับยังมีดาวอังคารเลข 3 ดาวเจ้าเรือนราศีพิจิกภพลาภะหมายถึงรายได้ผลประโยชน์โชคลาภลาภลอยเงินเพิ่มเงินพิเศษและดาวอังคารเลข 3 เองยังเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษ ภพพันธุหมายถึงบ้านที่ดินรถยนต์ทรัพย์สินอีกตำแหน่งหนึ่งด้วยเมื่อเราได้รู้แล้วว่าดาวที่มีส่วนสัมพันธ์กันในด้านการเงิน คือดาวราหูเลข 8 ดาวเสาร์เลข 7 เป็นดาวการเงินโดยตรงแล้วก็ยังมีดาวศุกร์เลข 6 เป็นดาวที่หมายถึงสิ่งที่ได้มาใหม่เกิดขึ้นมาใหม่และดาวศุกร์เลข 6 ก็เป็นดาวการงานอาชีพอีกด้วย รวมกับดาวอังคารเลข 3 ดาวของบ้านที่ดินรถยนต์และเป็นดาวที่หมายถึงรายได้ผลประโยชน์โชคลาภอีกด้วย คราวนี้เราก็จะมาวิเคราะห์กันต่อว่า ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2566 นี้ทั้งดาวราหูเลข 8 และดาวเสาร์เลข 7 ดาวศุกร์เลข 6 และดาวอังคารเลข 3 จะส่งผลด้านการเงินอย่างไรบ้างนั้น เรามาดูกันที่ดาวเสาร์กันเลยนะครับ ในทางทักษะปีดาวเสาร์เลข 7 ได้ตำแหน่งธงชัย หมายถึงความสำเร็จก้าวหน้าซึ่งก็จะส่งผลดีด้านการเงินอย่างมากต่อชาวราศีมังกร ส่วนดาวราหูไม่ได้ตำแหน่งใดๆในด้านทักษะปีนี้ก็ถือว่าเป็นกลางๆไม่ได้ส่งผลอะไร ดาวศุกร์เลข 6 ทางทักษะปีได้ตำแหน่งอุบาทและโลกาวินาศซึ่งมีความหมายที่ไม่ดีคือการจะได้สิ่งใหม่ของใหม่ อาจจะมีตำหนิหรือของไม่ตรงปกการงานก็อาจจะมีปัญหาได้เช่นกันส่วนดาวอังคารไม่ได้ตำแหน่งใดๆก็ถือว่าเป็นกลางก็ยังให้ผลดีอยู่ สรุปรวมความได้ว่าท่านชาวราศีมังกรถ้าจะทำธุรกรรมด้านการเงินไม่ว่าจะติดต่อธนาคารหรือสถาบันการเงินก็ลองพิจารณาปรับใช้ดูว่าเลข 7 และเลข 3 จะใช้ประโยชน์ได้ยังไงเช่นการไปทวงหนี้ลูกหนี้วันเสาร์หรือติดต่อธนาคารวันอังคารหรือวันจันทร์วันพุธพฤหัสยกเว้นวันศุกร์คือเลข 6 ที่ถือว่าไม่ดีเลี่ยงได้เลี่ยงก็จะดีกว่า ทางโบราณจารย์ก็ขอให้ท่านชาวราศีมังกรทุกท่าน รวยๆเฮงๆกันนะครับ ท้ายคำพยากรณ์นี้ทางช่องโบราณจารย์ก็ขอน้ำใจสักเล็กน้อยจากท่านที่เข้ามาชมฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ